สวัสดีครับ วันนี้ตาอวบทำไปเรื่อย ตาอวบจะพาไปขี่รถบักกี้ 135 ซีซี ครับ เครื่อง RXZ นี่ครับร้อย เครื่องตัวนี้ 3-4 วันที่แล้วนี่ครับ ตาอวบไปตลาด ที่นครปฐมครับ ไปเจอ FC ท่านหนึ่ง ติดตั้งเกียร์เดินหน้าถอยหลัง ใส่กับรถบักกี้เนี่ย เสร็จหรือยัง ไม่เห็นถ่ายให้ดูเลย ไม่เห็นลงคลิปให้ดูเลยครับ วันนี้ตาอวบจะมา ถ่ายลงคลิปให้ดูครับว่า มันจะวิ่งได้ดีขนาดไหน เพราะว่าตาอวบก็ยังไม่ลองวิ่ง คือวันนั้นทำเสร็จนะก็วิ่งอยู่ตรงนี้ครับ วิ่งขึ้นกองทรายตรงนี้ ขึ้นลงอยู่กองทรายตรงนี้ มันก็พอวิ่งขึ้นได้ครับ แต่ว่าถ้าวิ่งเราวิ่งไปไกลถนนจริงแล้วมันจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้ ครับ ตาอวบ จะพาไปวิ่งลองดูว่ามันจะวิ่งได้ดีไหม ดูครับดู ความแรงใช้ได้เลยครับความเร็วใช้ได้เลย ทดสเตอร์ได้ดีแล้วครับ ทีแรกตาอวบไม่รู้ว่าเกียร์ตัวนี้ครับมันเป็นเกียร์ระบบออโต้ครับ เป็น automatic เขาเรียก automatic ตาอวบก็ใส่สเตอร์ตัวนี้ให้ใหญ่เลยครับเนี่ย ผลสุดท้ายไม่ได้ครับต้องใส่15ข้างหลัง45ครับ เพราะว่าตัวเนี้ย จากเครื่องมา14ครับมาขับตัวนี้15ตัวนี้หมุนได้10ตัวนี้หมุน10รอบครับ แล้วสเตอร์ขับตัวใหญ่เนี่ย สเตอร์ขับตัวใหญ่นะครับ เนี่ยตัวใหญ่ตัวนี้ หมุนในรอบหนึ่งครับแล้วก็ไปขับสเตอร์ตรงเพลาขับอีกทีหนึ่งครับเนี่ย อันนั้นก็45เหมือนกัน ความแรงใช้ได้เลยครับ ความเร็วใช้ได้เลย ผ่านเลยครับแบบนี้ผ่าน ควันยังออกไม่หายเลย นะครับรถ2จังหวะจะเป็นอย่างนี้ น้ำมันตัวโอโตลุกใส่เยอะเกินไป ผสมเยอะเกินไป มันจะเป็นอย่างนี้ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปหน้าเดี๋ยว ตาอวบจะทำ
เป็นไรเครื่องดับป่ะ
ฮะ
เป็นไร
ไม่ดับ วานอาหารเลย
เขาบอก
โอ้ คนเลี้ยงกุ้งครับ เท่าแก่เลี้ยงกุ้ง แถวนี้ไม่มีอะไรครับมีกุ้งเท่านั้นแหละ คนยังไม่หายเลย สำหรับคลิปหน้านะตาอวบ จะทำ รถโกคาร์ทครับ เดี๋ยวจะลงมือทำแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ